สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วในช่องเมียช่างพาทำByน้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างพามาซ่อมจิ๊กซอว์ค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องมือช่างนะคะ จิ๊กซอว์จิ๊กซอว์เห็นไหมคะ มีไฟแลบค่ะเนาะมีไฟแลบเดี๋ยวเราจะมาถอดดูกันค่ะว่าเป็นที่อะไรแล้วซ่อมคุ้มไหมนะคะ ถ้าซ่อมไม่คุ้มช่างทองก็จะบอกลูกค้าว่าให้ซื้อตัวใหม่เลยค่ะเนาะไม่ต้องซ่อมนะคะ เพราะว่าราคามันสูสีกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนค่ะ เครื่องมือช่างก็เหมือนกันนะคะ ถ้าใครสนใจ จะส่งมาให้เมียช่างซ่อมก็ส่งมาได้นะคะเนาะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ค่ะ ขันน็อตครบทุกตัวแล้ว ยก body ออกเลย มีรอยไหม้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าสาเหตุที่ไฟแลบแลบได้ยังไงนะคะ
อืม อ่า ดาว
ถ่านก็เหลือเยอะ ใช่ไหมคะ
อืม เยอะ มันต้องถอดน็อตสองตัวนี้ รู้สึกน็อตหลวมๆ
ทำไมน็อตหลวมคะ
น็อตมันขายครับผม จริงมันเป็นน็อตไอ้ตัวดอกจันนะ
ค่อยๆดึงออกมานะคะ ค่อยๆยกนะ มาดูทุ่นกันก่อนค่ะ ตัวนี้คือทุ่นของจิ๊กซอว์ BOSCH นะคะ
อืมมีร่องรอยการสีนะ
พี่ทองบอกว่ามันมีร่องรอยการสีนะคะ ตรงไหนคะ ชี้ให้ดูหน่อยได้ไหม
นะครับ รอบๆเนี่ย รอบๆตัวเนี่ย
รอบๆตัวนะคะนี่เห็นไหมคะ หมุนให้ดูนะคะเอาเร็วโอเค
ที่เลื่อมๆเงาๆนะครับมีสี
เห็นไหมคะ มีรอยการเสียดสีเนาะมาดูฟีนถ่านไม่หมดนะคะถ่านยังเยอะอยู่ แล้วก็มาดูตรงนี้คือตัวอะไรคะ
นี่คือบูทมันครับ
อ๋อ บูทแกนของฟีน
อืมที่ว่าบูทจะหลวมนะครับ
อ๋อ ช่างทองบอกว่าบูทหลวมนะคะ ทุกคน
อืม
เห็นไหมคะ เห็นไหม
ปกติบูทมันจะฟิตนะ แต่ตัวนี้มันหลวม
บูทมันจะต้องเสียบเข้าไปแล้วพอดีเลยนะคะ คำว่าบูทมันจะต้องพอดีแบบค่อนข้างฟิตด้วยซ้ำนะคะเนาะ
อันนี้เราต้องไปหาบูทมาเปลี่ยนบูทนะครับ
นี่ค่ะ เดี๋ยวช่างจะหยิบให้ดูนะคะ นี่ค่ะ สาเหตุที่ทำให้ไฟแลบนะคะ เมื่อกี้เนาะ นี่ค่ะ ก็คือบูทตัวนี้นะคะ
ก็จะทำ
เราต้องไปหาอะไรก่อนค่ะ
เราก็ได้บูทแล้วนะ
สลับด้านเอานะคะ
อืมวันนี้จะมาทำให้ดูง่ายๆก่อนนะ ถ้าไป <coughs> ไปวิ่งหาซื้อบูทก็ค่อยว่ากันนะครับ
แต่ถ้าใครอยากเปลี่ยนเลยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถอดมาแล้วเจอสาเหตุอยากเปลี่ยนเลยก็ไปหาซื้อบูทแล้วก็มาเปลี่ยนแบบช่างทองได้เลยนะคะ แต่วันนี้ช่างทองจะมาบอกวิธีง่ายๆเทคนิคนะคะเนาะสำหรับงานซ่อมเนาะ ถ้าเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนค่ะ แต่นี่เราเรียกว่าเป็นงานซ่อมได้นะคะ เนาะ ดัดแปลงได้ค่ะ
อืมลงล็อกแล้วนะ
แล้วก็ประกอบเลย
ใส่ช่องทาง
ประกอบก็ทำเหมือนที่ช่างทองทำทุกอย่างเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ลักษณะตรงที่บูทอยู่เนาะ เมย์ช่างจะซูมให้ดู เห็นไหมคะ แล้วเมื่อกี้ไฟมันจะแลบอยู่ประมาณตรงนี้แหละ เนาะ นี่ค่ะ ก็ใส่น็อต เราขันน็อตเข้าไปเลย สองตัวค่ะ บอกต้องแน่นนะคะตรงนี้
อันนี้ก็วางลงไปเลย อันนี้นะครับบูทมันจะเลื่อนอย่างนี้นะ แล้วมันจะ คือมันจะขยับไม่ได้นะ ถ้าบูทจริงๆมันมีหน้าที่แค่พอดีนะครับ ลื่นหมุนได้ แต่ขยับไม่ได้นะ นี่เราก็
เช็คความเรียบร้อยสายไฟนะคะ
ฝา
ใส่ทุกอย่างให้ครบ ถอดยังไงใส่อย่างนั้นค่ะ นี่ค่ะ เราประกอบไปเสร็จแล้ว
ก็หมุนให้มันคล่องนะครับ มันต้องคล่องแบบนี้นะ ไม่ไม่ติดอะไรนะ
ช่างทองบอกว่าประกอบแล้วมันต้องหมุนคล่องแบบนี้นะคะ
มันหมุนนะ แล้วก็ ถ้าเราไม่ใส่ถ่านเราเอาตัวนี้หมุนเนี่ยมันจะมีแรงเฉื่อยนะ แล้วเราก็หมุนนะ ประกบก็ให้สนิทกันนะครับ
ค่ะ เนาะ body มันต้องสนิทกันเลยนะคะ
นี่ นี่วันนี้ต้องสนิทอย่างนี้นะ แล้วเราค่อยขันน็อตนะ
เราค่อยขันน็อตนะคะ
ถ้าไม่สนิทอย่าขันน็อตนะครับ
ถ้าไม่สนิทอย่าขันน็อตบังคับมันเข้าไปนะคะ เราต้องให้มันสนิทก่อนนะคะ นี่ค่ะ พี่ทองขันน็อตเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาลองกันค่ะ ว่าโอเคไหมเอ่ย เห็นไหมคะ ก็สำเร็จแล้วนะคะ จิ๊กซอว์ตัวนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ สวัสดีจ้า